สวัสดีครับ เอฟ ซี กะเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งกัน หาเห็ดแล้วก็เก็บเห็ดปวกเนาะครับเนาะวิธีการที่เก็บเห็ดปวกเฮาสิเฮ็ดจังใดเนาะครับเนาะและเห็ดปวกนี่มันสิอยู่แบบไสเนาะครับเนาะเฮามาพ้อในโพนในหยังเฮาจะได้ฮู้ว่านี่คือเห็ดปวกครับ ก็สิได้ไปบอกต่อว่าเห็ดปวกนี่เป็นถ้าภาษากลางเอ้ยเห็ดโคนเนาะครับเนาะ มาครับว่าเฮาสิเก็บจังใดก็ตามบ่าวนิดมาเลยครับ สต็อป นะครับเดี๋ยวเฮาก็เข้ามาในป่าเลย
เจอแล้วครับ เจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วครับเห็ดปวกจะป้าครับ
เจอแล้วครับเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
นั่งดูนั่งดู
เจอแล้ว เจอแล้ว
โอ้ย หมากเพลงโนแดงๆนี่เนาะ ครับ มาเจอแล้วครับเจอแล้ว เห็ดปวกนี่ครับเดี๋ยว
นี่
นู่น นะครับนี่นี่เป็นไงครับ เอฟ ซี กะทิเห็ดอันนี้เลยครับนี่ คุณนะครับ เอฟ ซี โอ้ นะครับ ยุงกระหลายนะครับเนาะอยู่น้ำป่า มื้อนี้จะกินแกงเห็ดปวกผู้ โอ้ย โตมันก็กัดเฮาคือกันนะครับมันก็หวง มันหวงเห็ดปวกก็ได้พุ่นนะ มึงเนี่ยครับ เอฟ ซี พุ่นนะ
แล้ว
ดูนะ
ปวกกับหวงเห็ด
ปวกกับหวงเห็ด
คนก็ห่วงเห็ด
อย่าปากน้องเอือนะ ให้พอปากผู้เดียว โอ้ยบาท สามดอกเลยครับ เอฟ ซี
จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่ง
มาพี่บ้าน ไหลมาพี่ โอ้
เดี๋ยวนี้มีบ่
พี่พี่
นี่เด้นี่นี่กำลังออกนี่
เออเออเออ พี่
นี่ครับ โอ้ มื้อนี้ฝนบ่ตกดอกครับเอ้าแบบนี้นะ เอา
เห็ดปวกออกแล้วหยุดแล้วฝน
เออคันเปิดเดี๋ยวนี้นะโอ้โหคนก็เหยียบ หมุนมาทางนี้ก่อน ครับพี่
อะไรนี่
เห็นแล้ว
เดี๋ยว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 เอื้อเบ้อ
อืม
เออเก็บเอาลูก เก็บมันไว้ นี่ครับ โอ้ย มือนี่ละ
ออกคัก
นี่ครับปูนี่ก็ได้ นะครับพี่ นี่ครับพี่ เห็ดปวกนะครับนะ โอ้ เห็นบ่เอื้อเห็นบ่
เขามีแน่กินมาจะเกิด
เห็นจ้า
ฮะ
เห็นจ้า
เอาพี่อันนี้กินไหมอ่ะ
ไม่ใช่ ปาดหากมันแล้ว
เอื้อเอื้อ หมุนออกดูลูกหมุนออก หมุนออกแล้วมาหาพ่อพี่ หมุนออกจังหันละเออจะต้องไปก่อนนี่ครับเพชรนะ ดูนะเดี๋ยว
นี่ก็แมน
ดูนะ โอ้ อุ้ย นี่ครับนี่ มือนี่นะ
ต้มออก
นะครับโบได้หากนะครับเดี๋ยว นี่ครับธรรมดามันต้องมีหากนี่ครับเห็ดปวก เราต้องเอาหากมานำ นี่ครับพี่ ครับเดี๋ยวพอเนี่ยไปพุ่มนั่นมันไปพุ่มนั่นบ้านนี่ นั่งไปเบิ้งครับ เออเนี่ยไปเอื้อหามัน หาแรง เอื้อยาไปอยู่วันลูกหินนะ พ่อก่อนสิพ่อเอาลูก นะครับ โอ้ยไม่อยู่ลูกคักคักคักใช่แล้ว นะครับนี่คือเห็ดปวกครับผม เอฟ ซี นี่ นี่ครับนี่นี่ นี่ตรงนี้ด้วยครับ นี่ครับตรงนี้ด้วยครับนี่ เห็ดปวกจะอยู่เป็นกลุ่มนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ผมจะเก็บแล้วครับทีนี้ โอ้โห เต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะวิธีเก็บนะครับแล้วเอามีด เสียบลงไปเลยนะครับอย่างนี้ นะครับแล้วเราก็ดึงขึ้นมา กอง ถ้าเราใช้มีดเลยง่ายครับง่าย นี่ นี่ อืม นี่นะ โอ้โห ครับนี่
เปิดแห้งพ่อ
ฮะ
แห้งเปิดแห้งพ่อ
มันกำลังออกบ่
เลยดึงเลย
เอานี่เสียบก่อน นี่นี่มาดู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 ตรงนี้ดูตรงนี้ วิธีเอา นะครับ อย่างนี้เหมือนกันครับนี่นี่วิธีเอานี่ ว้า โอ้ขึ้นหอดหัวหัวนี่ครับนี่ อันนี้เอาไปปลูกก็ได้นะครับนี่ เอาไปปลูกก็ได้ครับจ้าเพชรปลวก เห็ดปวกภู เนาะ นี่เห็ดปวกจิกบ่
เออ ปวดจิก
เจนใส่ห้าบันมันหน่อยกูนะ กูนะ เอฟซี หมู่เดียวเลยครับ เอฟซี เอ้ยนี่นะ ยิ่งเปิดยิ่งเจอนะครับนี่ นี่
ข้างหลังมันเปิดไว้
นี่หมูนี่ครับนี่หมูนี่นี่ถอยออกไปครับ นี่นะครับนี่นี่
มันมันเปิดไว้
โอ้โห นะครับ
ต้องจิ้มซะก่อนให้
เอามีดเนี่ย เดี๋ยว จิ้มให้มัน สะเทือนก่อนนะครับนี่ พอเราแตกอย่างนี้เลยนะครับจะจับเลยนะครับนี่เลยครับง่าย นะครับ ง่ายอย่างนี้เลยครับ นี่ครับนี่ นี่ครับฝูงเดียว หมู่เดียวนี่สบายเลย
ปวกน้อยปวกน้อยปวกน้อย เออกันเนี่ยเออ
มีดมากมัน นะครับนี่ก็อีกหมู่หนึ่ง นะครับ นี่ครับ เพื่อถ่ายรูปภาพนิ่งให้พอหน่อย เออครบมือครบมือเออเออ
เฮ้ย
อืม เบิดบอก เบิดบอกวันง่าย
น้ำหูหู
ฮะ
ดูน้ำลงหูหู
เบิดบอก น่าจะเบิดเนาะ
เออเออเดี๋ยวหาเราไปอีก
เนาะ
อ่าตัว ก็ยังได้หมูละ ประมาณกิโลไป
เออเออเอออ่ะ
เออ
ครับหลังที่เฮาเก็บเห็ดปวกหมู่หนึ่งครับกะได้เห็ดปวกอยู่ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ นี่ครับ ถ้าว่าเห็ดปวก แบบนี้นะครับ ตัวที่อยู่ในดินทำไมถึงเรียกว่าเห็ดปวกนะครับอันนี้เขาจะอยู่ในดินอยู่ในปลวก ก็เลยว่าเป็นเห็ดปลวกก็เรียกเห็ดปลวกนะครับ นี่เลยวันนี้ ครับก็ได้หม้อใหญ่ๆนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปแกงกินนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ